สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับพานิชแนลอ๋อ คุณชนัดดาตำแหลกสูตรโคราชนะครับ
ค่ะ
โอ้โห วันนั้นมาเอาไปแล้วติดใจเลยนะครับ วันนี้จะตำอะไรให้ครับ
ตำข้าวโพด
โอ้ตำข้าวโพดเหรอครับ
ปลาร้าหมูยอ
โอ้ที่ร้านมีด้วยเหรอครับเนี่ยตกใจเลยครับผม
นี่ค่ะ
โอ้โหเอามาเรามาดูกันนะครับ
จับเลยไหมคะ
โอ้โห
เฮียระวังกะละมัง
มาดูกันเลยนะครับ
ได้ยังโทรศัพท์
โอเคพริกแห้งใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะปลาร้าต้องใช้พริกแห้ง
โอ้ยเอาอีกแล้ว
เป็นพริกแห้ง
โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนี่
สีดาหนึ่งลูก
อ๋อมะเขือใช่ไหมฮะ
มะเขือเทศสีดา
เขือเทศนะครับ มะเขือเทศมะนาวอีกแล้วนัวๆเลยครับ
มะนาว
คือสังเกตนะครับไอในเรื่องมะนาวเนี่ยเขา คุณชนัดดาเขาก็ไม่ค่อยจะหวงนะครับใส่ไม่ยั้งเลยนะครับปูอีกโอ้โห
ใส่ปูหนึ่ง
อันนี้คิดจะคิดครกแล้วเท่าไหร่ครับผม
แค่50 บาท
50 บาทใช่ไหมฮะโอ้โห50 บาทนี่ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะครับ
หมูนัวค่ะ แล้วก็ปลาร้า
ปลาร้าอีกแล้วครับผมต้มเองใช่ไหมฮะอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
กลิ่นแรงเลยนะครับผม
ค่ะ
เฮ้ยนัวๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะท่านผู้ชม ไม่เคยพลาดเลยนะครับแซ่บๆ
ตามด้วยข้าวโพด
โอ้โหเอาแล้วครับ โอ้เป็นข้าวโพดอ่อนใช่ไหมฮะ
ข้าวโพดกำลังดีค่ะเป็นพันธุ์เชียงใหม่จะอร่อย
โอ้โห อ๋อเหรอครับ
ใช่
นี่โอ้โหเหลืองๆเลยนะครับ เดี๋ยวใส่อะไรต่อครับ
ตามด้วยหมูยอ
หมูยออีกแล้ว ใส่ไม่ยั้งเลยครับ
ค่ะ
เอาแล้วนะครับเริ่มคนแล้วนะครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันก็จบแล้วค่ะ
อ๋อไม่ต้องใช้
ใช่
สากกระเบือตำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแค่คลุกเคล้าก็โอเคแล้วค่ะใช่
อันนี้คุณชนัดดาจะให้ผมชิมหรือเปล่าครับ
ชิมค่ะ
ผมกลัวมันแซ่บจังเลยครับผม
ชิมไหมคะ
จะลองดูนะครับผม
แต่เฮียก็จะติดหวานหน่อย
นัวๆเลยนะครับผม มาอีกแล้วครับผมเห็นไหมครับเหลืองๆเลยนะครับผม
ได้ไหม โอเคไหมคะ
ทำไมแบบ มันอร่อยซะจนแบบพูดไม่ออกเลยครับมันนัวมากเลยนะ รู้สึกว่าทาน แล้วเหมือนรู้สึกว่าสดชื่นแล้วเผ็ด เป็นสูตรโบราณจริงๆนะครับ ร้านชนัดดาตำแหลกสูตรโคราชนะครับผม เห็นไหมฮะ นัวๆเลยใส่ถุงเลยครับผมเดี๋ยวขอเคี้ยวก่อนนะครับ
เนี่ยค่ะตำข้าวโพดหมูยอปลาร้า
ครับ เสร็จไปแล้ว1ถุงนะครับ ต่อไปจะเป็นตำอะไรครับผม
ตำแตงค่ะ
ตำแตงนะฮะ
เนี่ยจะเอาเป็นตำไทยหรือว่าตำปลาร้าคะ
ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่พ้นปลาร้าครับผม รู้สึกว่าปลาร้านี่ก็ต้มเองใช่ไหมครับ
ตำเองค่ะทุกอย่าง
ต้มนานไหมฮะ
เตาถ่านก็ประมาณ3 ชั่วโมงค่ะ
แหมอยากจะขอสูตรในนี้ขอได้ไหมครับเนี่ย <laughs>
โอ้โห เก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง
นะครับ เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
location เป็นอย่างนี้นะครับ ซอยเกาะลิเกนะครับ ครับนั่นแหละฮะซอยเกาะลิเก อยู่ริมหนองสมบูรณ์ประตูที่เท่าไหร่นะครับผม
ประตู8ค่ะ
ประตู8นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมมากันนะครับ
ค่ะ
อ้าวตามต่อไปก็เป็นอะไรครับ
ตำแตงปูปลาร้าหอยดอง
ตำแตงปูปลาร้านะครับโอ้ยดูนะครับพริกแห้งอีกแล้ว
ตำแตงปูปลาร้าหอยดองค่ะ
อ๋อตำแตงปูปลาร้าหอยดองนะครับอ้าวนี่มะนาวใส่อีกแล้วเป็นชิ้นๆนะครับ
ค่ะ
แค่บีบหน่อยเดียวแล้วก็ทิ้งเลยนะครับผม มะเขือเทศนะครับ
ค่ะ หนึ่งลูกค่ะ
หนึ่งลูกนะครับ
ปูเค็ม ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ผงนัวค่ะ นิดหน่อย
น้ำปลาร้าอีกแล้วนะครับ
ปลาร้าค่ะ
เอ๊ะปลาร้าทำไมมันหอมจังเลยครับ
ใส่ใบเตยด้วยค่ะ
คุณ ชนัดดาโห ของเขาสูตรโบราณจริงๆเลยนะครับชนัดดาตำแหลกสูตรโคราช
ตามด้วยแตง
ครับอ๋อ แตงกวานะครับ เป็นแตงกวาลูกใหญ่ใช่ไหมครับ
เป็นแตงร้านค่ะใช้ตำส้มตำ
อ๋อมาสับแล้วก็มาหั่นนะฮะดูนะครับ เอาแล้ว ปกติคนจะสั่งเยอะไหมครับ
ตำแตงส่วนใหญ่ก็จะสั่งเยอะตำกระท้อนตำป่า
อ๋อโอ้ตำป่าเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แหมแต่ตำป่านี่พอเวลาผมทานไปโอ้โหแล้วสุดยอดจริงๆนะครับ
ตำ จะเน้นเครื่องค่ะ
โอ้โห นี่นะฮะ นัวๆเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็
มาลองชิมกันได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้มีหอยดองอีกครับ
ตามด้วยหอยดอง
โอ้โห
หนึ่ง
เอานะครับหอยดองเราอีกแล้ว
ค่ะ เนี่ยค่ะ
ไม่ต้องใช้สากกระเบือตำแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ตำค่ะ ปูปลาร้าหอยค่ะ
นัวเลยนะครับผมนี่นะฮะสวยๆครับผมเห็นเนื้อหอย เห็นไหมฮะท่านผู้ชมโอ้โห
เฮียชิมไหมคะ
เสร็จได้ครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมก็จะชิมก่อนนะครับผม
ตักไม่โดนแตง
อีกแล้วนะครับผม มะนาวหนึ่งซีกนะครับ ดูนะครับ รสแซ่บมากเลยครับผม
เฮียข้างล่างก็ได้
ขอบคุณมากครับ แล้วครับเสร็จแล้วนะครับ ตำอะไรนะครับ
ตำแตงปูปลาร้าหอยดองค่ะ
ตำแตงปูปลาร้าหอยดองเอาละครับแล้วก็นำเสนอนะครับ
ค่ะ
จากร้านชนัดดาตำแหลกสูตรโคราชนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมอย่าพลาดนะครับ ถ้ายังไงก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ จากพานิชแชนแนลนะครับ นำเสนอร้านชนัดดาตำแหลกสูตรโคราชนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ